นานมากไม่ได้เข้ามาที่สถานีกลางบางซื่อค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะแยะซื้อตั๋วตลอดเวลา ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ อันนี้สายสีแดงค่ะ ไม่ได้ขึ้นนานแล้ว ตอนนี้อยู่ที่สถานีรังสิตค่ะ คนใช้บริการที่สถานีรังสิตเยอะมากค่ะ ตอนแรกว่าจะตามรถจากไอน้ำไปถึงอยุธยาค่ะ แต่คราวนี้ถ้ากลับมาก็คงจะเย็น เดี๋ยวรถจะไปรอที่สถานีกลางบางซื่อและจะรอขากลับไปหัวลำโพงดีกว่า วันนี้ก็มาลงที่สถานีรังสิต กำลังจะนั่งรถกลับบางซื่อค่ะ เมื่อกี้รถงงมากค่ะ จะลงไปรอรถไฟที่สถานีรังสิตค่ะ แต่ต้องลงไปด้านล่าง ก็วนเดินไปเดินมาวนไปหลายรอบไม่รู้ว่าจะลงตรงไหน ก็จะเดินอ้อมมาจากตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีทางให้ลงค่ะ ตอนนี้ก็ลงมาที่ชานชาลาแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณชานชาลาค่ะ สถานีรังสิต เปลี่ยนไปมากจากเมื่อก่อน ดูไม่วุ่นวายค่ะ ไม่เหมือนสมัยก่อน แล้วก็มีป้าย มีชานชาลาบอกไว้เรียบร้อย ก็จะมีผู้โดยสารรอค่ะ ถ้าเป็นฝั่งนู้นจะเป็นขาออก แต่ที่รถยืนอยู่ฝั่งนี้ก็คือขาเข้าค่ะ ชั้นชานชาลา สถานีรังสิต เย็นสบายค่ะ ตอนกลางวันก็แดดไม่ร้อน แต่ตอนนี้ลมถ่อแรงมาก ที่เข้ามาตอนนี้เป็นขบวน 201 ไปพิษณุโลกค่ะ ไม่เคยถ่ายได้เลย มาถ่ายได้ที่รังสิต 4152 อัลสตอม ดีแล้วค่ะที่ไม่ตัดสินใจซื้อตั๋วไปอยุธยา เพราะตอนนี้รถแน่นมาก ขบวนรถธรรมดาที่ 201 ค่ะ กรุงเทพพิษณุโลก ตอนนี้ก็ออกจากสถานีรังสิต ผู้โดยสารล้นเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะนั่งขบวนนี้ไปอยุธยา แต่ตัดสินใจไม่ไปค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ แล้วก็เที่ยวให้สนุกกับวันหยุดหลายวัน ขบวนนี้เป็นรถดีเซลรางค่ะ โอ้โห ช่วงวันหยุดยาว แน่นทุกขบวนเลยค่ะ
โดยสารโปรดทราบขบวนเที่ยวท่องเที่ยว
212 ค่ะ 4549 ตอนนี้อยู่บนขบวนธรรมดาที่ 212 ค่ะ
และขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดง
ตรงนี้รางเยอะมาก ตอนนี้เข้ามาในย่านบางซื่อแล้วค่ะ ก็จะเห็นซากรถต่างๆ อันนี้ 579 น่าจะเป็นดาเวนพอร์ต 580 อันนี้ก็จะเป็นรถพิเศษช่วยอันตราย โรงรถจักรบางซื่อค่ะ จะมีรถจักรไอน้ำขนาดเล็กจอดอยู่ น้อง QC ค่ะ จอดอยู่คันหนึ่งโอ้ หลายคันเลย นี่ QSY จอดเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ 212 จะเปลี่ยนหัวรถจักรค่ะ เดี๋ยวจะไปดูว่าจะทันไหม บรรยากาศที่สถานีบางซื่อวันนี้ค่ะ ดูจะวุ่นวายคึกคักมาก 4206 ค่ะกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนหัวรถจักร กับ GEA คันเมื่อกี้ ร้านค้าวันนี้คึกคักอีกวันค่ะ ที่สถานีบางซื่อ ขบวนรถธรรมดาก็ยังได้รับความนิยมจากผู้โดยสารค่ะ ถอยออกไปไกลเลยค่ะ ขบวนสินค้า 985 ยังจอดอยู่ค่ะ ฝั่งนี้ไม่เคยเห็นตอนกลางวันเลย ครั้งแรกที่เห็นฝั่งนี้เป็นตอนกลางวัน เป็นอัลสตอมค่ะ ที่กำลังเข้ามา และ GEA ก็ พุ่งเข้าย่านไปเลย 4549 ค่ะ เมื่อกี้ที่ทำขบวน 212 มา และมาเปลี่ยนหัวรถจากที่สถานีบางซื่อ เปลี่ยนหัวเป็น 4206 กำลังต่อขบวนค่ะ ไม่เคยเห็นที่สถานีบางซื่อตอนกลางวันแบบนี้ เจ้าหน้าที่เรียกผู้โดยสารขึ้นรถอีกรอบแล้วค่ะ ในช่วงเวลาที่เปลี่ยนหัวรถจักรก็อาจจะมีไปเข้าห้องน้ำหรือว่าซื้ออาหารทานเล่น ขบวน 985 กำลังออกไปค่ะ ตอนนี้ขบวนที่จะเข้ามาก็จะเป็น 233 ค่ะ กรุงเทพสุรินทร์ผู้โดยสารเยอะมากค่ะวันนี้
บ้านสนามบุรีรัมย์ห้วยราชเดินสามสอง
สมกับเป็นวันหยุดจริงๆ
ปลายทางสถานีสุรินทร์ค่ะขบวนรถธรรมดาขบวนที่233
มาแล้วค่ะ เป็น GEA มาดูว่าเป็นหัวรถจักรเบอร์อะไร เร็วมาก 4559 4553 ค่ะ ผู้โดยสารกำลังทยอยขึ้น
ขบวนรถเที่ยวในชานชาลาที่3เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่233รับส่งผู้โดยสารจากสำนักงานกรุงเทพ
ไม่น่าเชื่อว่าขบวนรถธรรมดาหรือว่าขบวนรถชานเมืองได้รับความนิยมจากผู้โดยสารมาก
เรียบร้อยค่ะ ชานชาลาที่3 ขบวนรถ
หลังจากที่ขบวนรถเร็วขบวนรถด่วนหรือขบวนพิเศษ ขึ้นไปวิ่งบนสถานีกลางบางซื่อ
ที่สถานีกลางบางซื่อค่ะขบวนที่5ค่ะ ขบวนรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษจะไม่หยุดรับส่งผู้โดยสาร
เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณปล่อยรถขบวนที่233ค่ะกรุงเทพสุรินทร์ เป็นขบวนธรรมดาเป็นขบวนทางไกลที่ยังวิ่งในสถานีบางซื่อค่ะ ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ เต็มขบวนรถเลยค่ะ ถ้ามีช่วงวันหยุดยาวๆรถไฟก็จะได้รับความนิยมมาก เจ้าหน้าที่โบกไม้โบกมือทักทายกัน หลังจากที่นั่งรถไฟเหนื่อยๆก็พักดื่มกาแฟสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชาร์จแบตในสถานีกลางแล้วเย็นๆจะออกมาใหม่
ตะวันออกเฉียง
ได้กาแฟมาแล้วค่ะ
ให้ผู้โดยสารนำสิ่งของและสัมภาระของท่านข้ามไปใช้การโดยสารที่สถานีกลางบางซื่อค่ะขบวนรถธรรมดาขบวนที่212สะพานกรุงเทพจะเคลื่อนออกจากชานชาลาค่ะ
ขอพักยกสักหน่อย ชอบเสียงประกาศที่สถานีบางซื่อนี่ค่ะชัดเจนมาก ตอนนี้ก็ได้ขบวน212ออกจากสถานีบางซื่อ ไปสิ้นสุด ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ สำหรับรถก็จะรอถ่ายขบวน902ที่สถานีบางซื่อ ว่าตอนเย็นจะได้ไหม แบตก็จะหมดเดี๋ยวจะเข้าไปชาร์จแบตที่สถานีกลางด้วยค่ะ แล้วจะออกมาใหม่ตอนเย็น สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วค่ะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นมาลุ้นว่าจะถ่ายขบวน 902 ได้มากน้อยแค่ไหน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ